จออะไรอีกแล้ว หลัง
อันนี้ครับ รู้ไหมครับมันคือรังของอะไร รูของอะไรอย่างแบบนี้
ถ้าผมดูอย่างนี้อ่ะปวก
ปลวกใช่ไหมครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันคือรังของจักจั่น
อ๋อ
จักจั่นครับผมอาศัยอยู่ในดินครับ
อืม
วงจรชีวิตของจักจั่นนะครับเขาจะอยู่บนพื้นผิวโลกได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน
อืม
โดยประมาณนะครับพอผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บเขาจะวางไข่ เขาจะวางไข่อยู่ใต้หลังใบไม้ครับหลังใบไม้เสร็จปุ๊บ แล้วพอไข่แตกตัวกลายมีแขนมีขามาเขาก็จะขุดดินลงไปอยู่ในใต้ดิน ครับจะอาศัยอยู่ในพื้นดินนะครับสิบถึงสิบสามปี
อืม เหรอ
ถึงครับสิบถึงสิบสามปีครับแล้วเขาถึงจะ พร้อมเต็มที่พร้อมที่จะทำรังนี้ขึ้นมาแล้วก็พร้อมที่จะออกมาเพื่อจะ ลอกคราบแล้วก็ส่งเสียงร้องเพื่อจะผสมพันธุ์อีกครั้งหนึ่ง
สิบสามปีอะนะ
สิบถึงสิบสามปีใช่ครับ
อยู่ในดินอะนะ สิบถึงสามปี
ไอ้ที่ร้องอะนะพี่จักรจันทร์นะนะ
ใช่ครับร้องร้องแล้วก็ที่ชาวบ้านเขาจับเอาไปกินกันนะครับ
โอ้นั่นคือเพิ่งออกมา
ตัวอ่อนๆที่ยังไม่มีปีกอันนั้นก็คือเพิ่งออกมาแต่
โอ้โหออกมาสิบสามปีโดนคนกินไปแล้ว
<laughs> บางตัวก็ไม่รอดอาจจะโดนพวกกระรอกกินหรืออะไรเงี้ยจับกินเป็นอาหารพวกกระรอกกระแตเงี้ยฮะ
อ๋อ
สัตว์เนี่ยที่กินได้พวกนก
อ๋
เป็นอย่าง
ก็กิน
อ
นี้เหรอ
ครับนกก็กิน นี่ครับ
เออเนี่ยตัวเลย
นี่คือเขาเปิดออกมานี่ก็คือเขาออกมาจากรังแล้ว
ตัวเลย
ฮะ
อ๋อนี่คือลอยออกมาจากรัง
นี่ออกมาจากแล้วเปิดแล้วครับแต่ถ้าเรายังปิดอยู่ฮะยังถ้ายังปิดอยู่ก็คือยังมีตัวอยู่ด้านในยังยังไม่ได้ออกมา
อืม
ฮะ
อ๋อ
แต่ถ้าเปิดอย่างนี้แล้วออกมาแล้วครับเรียบร้อย ออกไปเพื่อผสมพันธุ์แล้วครับ <laughs> ขยายพันธุ์